สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันจันทร์นะจ๊ะ ก็เพิ่งสิมีเวลามาลงคลิปนะคะ มาตัดต่อคลิป มือใหม่ตัดต่ออยู่ก็คือ มั่วซั่วไปหมด <laughs> ก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะสำหรับคนเข้ามารับชมนะจ๊ะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับใครที่มารับชมและกด Subscribe กดไลค์นะคะบ่แชร์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะมาพาชมสวนทางฝรั่งเศสใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝรั่งเศสเดือน October คือเดือนตุลาอันนี้เป็นตะไคร้ค่ะจะโชว์ตะไคร้นะคะตะไคร้ปลูกไว้แต่ปีก่อนนู่นมันก็เริ่ม จะเข้าหนาวแล้วก็คงจะปล่อยไว้แค่นี้ก็ เพื่อปีหน้าจะเอาแนวมาคุมไว้เพื่อมันออกปีหน้าใหม่ อันที่เป็นเบี้ยน้อยๆนี่ที่ ผ่านไปตะกี้นี่ก็เป็น green oak ติ สานี้อยู่นี่ก็จะ feuille chêne สีม่วงแล้วก็สีเขียวนะคะ แล้วนี่คือหัวบีสีแดง หรือ betterave rouge แล้วก็อันนี้ก็คือนี่คือพื้นที่ที่จะ พรวนใหม่แล้วก็สิเอา chêne rouge หรือว่า โอ๊กสีแดงนะ มาปลูกไว้กินหน้าหนาวนะคะ ก่อนหนาว ก็ต้องปลูกให้มันใหญ่ก่อนแล้วก็ก่อนใกล้เบิดหนาวนู่นแหละ มันถึงจะสวยงามนะคะค่อยสิได้กิน อันนี้ก็คือบาซิลิกของฝรั่ง แล้วก็นี่ค่ะ สิ่งที่ต้องแต้มก่อนจะเข้าหนาวนะคะ ไว้ ช่วงใบไม้ผลิถึงจะเติบโตถึงจะได้กิน และนี่คือซุ้มนี่คือพวกที่จะได้กินก่อนหนาว หรือเปล่า ก็ลองเบิ่งค่ะ อาจจะปลูกช้าหน่อย เพราะว่าช่วงนั้นผักมันยังเต็มอยู่ไอ้โรงเพาะอยู่เนาะโรง อันนี้อยู่ก็เลยได้ช้าไปน้อยๆนี่ซุ้มนี่จะเริ่มนี่เป็น เริ่มแตกกอเริ่มจะสวยงามแล้วนี่คือบักพริกนะคะพริกก็พอได้เล็มกินอยู่ก็เผ็ดบ้างบ่เผ็ดบ้างผสมผสานไปประหยัดไปอีกแบบนึง แล้วก็นี่คือ ภูมิใจเสนอมาค่ะต้นใบมะกรูดนะคะกำลังงามเลย แตกยอดแตกหยังออกอีกแล้ว พอดีเขากำลังสิมาเฮ็ด greenhouse ให้ก็พอดีก็สิได้เอาเข้า greenhouse นะคะ โรงกระจกเรือนกระจกนะคะพูดตรงเรือนกระจก ก็ ถ้าเรือนกระจกอาทิตย์นี้เขาสิมาติดตั้งให้ก็สิแล้วเรือนกระจกก็สิได้ขนเข้าเรือนกระจก แล้วก็สิเอาเครื่องทำความร้อนลงนะจ๊ะ แล้วนี่ก็คือต้นกระเทียม แล้วก็นี่ก็ผักที่แต้มเมื่อวานนี้ก็ยังแต้มไว้เรื่อยๆแต้มไปเรื่อยๆมีพื้นที่ก็แต้มก็แปะแอะแอะไปพอสิได้กินนี่ต้นใหญ่มาก ขยายใหญ่มากแบบแต้มติดกันแบบพื้นที่มันจำกัดเนาะในโรงเพาะ มันก็เลยต้อง เนี่ยเบียดเสียดกันอะแต่ว่ามันกอใหญ่มาก คือกอหนึ่งอะตัดถ้าตัดทันใหญ่เต็มที่นะคะ ถ้าตัดก็ได้กิน3ครั้ง4ครั้ง ต่อ2คน3คนก็ว่าไป ถ้า4คนขึ้นไปก็ได้กินประมาณ2-3ครั้งนี่แหละ อันนี้คือหอมแบงหัวหอมแบงนะคะ สวยงามมากก็โอเคนะมันขยาย ซื้อมากินแล้วก็เอาหัวเสียบไว้มันก็ได้เป็นหัวน้อยๆก็ได้ขยายก็สิเพาะใหม่ให้มันหัวใหญ่ๆขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็พอได้แบ่งแต้มไปเรื่อยๆอาศัยกินแบบนี้ล่ะ อันนี้ก็คือ เหมือนกันเลยสลัดฟีซี ฟีซีโอ้ยเอิ้นออกเสียงยากมาก <laughs> เอิ้นพยายามเท่าไหร่ก็ลืม แล้วนี่คือต้น กระบองเพชรน้อยๆกับตัสกับตุสเนาะอยู่ในเขาเอิ้นเนาะก็เขียวแล้วนะคะสวยซื้อมา2ต้นขยายได้หลายอยู่ก็โอเคนะ อันนั้นคือกอตะไคร้กอตะไคร้ก็สิฟ้าวตัดมาใส่ตู้ไว้ก็สิจงไว้จะกอ เพื่อปีหน้าแล้วก็สิเอาแนวมาคลุมไว้ เพื่อบ่ให้มันเน่านะ อากาศถ้าติดลบมันก็เน่านะตะไคร้ถ้าบ่ติดลบมันก็บ่เน่าก็ ถ้าคลุมไว้ดีๆก็โอเคนะมันก็ยังได้ ออกมา นี่ค่ะสลัด ก็ยัง หลายอยู่พอได้แต้มใหม่ๆไปเรื่อยๆโอเคก็ได้จบคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะก็จังใดก็ฝาก ช่องด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ